การ์ดจอใบเดียวในประเทศไทยแกะกล่อง RTX 5080 Doom Edition จากแบรนด์ Colorful ของหายาก Limited สุดๆ ตัวกล่องเนี่ยใหญ่มหึมาเลยเป็นลวดลาย Doom The Dark Age ภาคล่าสุด เปิดกล่องมาก็จะเจอกล่องสีดำด้านในอีกชั้น แกะซีลมาปุ๊บ โอ้โห กลิ่นใหม่เนี่ยพุ่งขึ้นมาเลยนะครับ ในกล่องเนี่ยก็มีมาให้ครบทั้งคู่มือ ไขควง สายไฟ แล้วก็ที่ทำการ์ดจอนี่ขาดไม่ได้เลยจริงๆ อ่ะ มาดูตัวการ์ดจอใบจริงกันนะครับ ขนาดเนี่ยถือว่าใหญ่มากๆ แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยนะ พัดลมเนี่ยให้มา 3 ตัวสีเขียวนะครับ heat sink ด้านในเนี่ยก็เป็นสีเขียวเช่นเดียวกัน สวยงามมากๆ ตัว backplate ด้านหลังเนี่ยทำเป็นลาย Doom Guy โคตรเท่ ช่องไฟเลี้ยงใช้เป็นแบบ 12 โวลต์ High Power พร้อมกับมีพอร์ตไฟ RGB แยกมาให้ด้วย ไฮไลท์เด็ดมันอยู่ตรงนี้ก็คือตรงพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังของเขาเนี่ยจะมีตัวสวิตช์ OC กดปุ่มเดียวเร่งความแรงไปเลยสุดทาง โดยที่ไม่ต้องไปปรับแต่งใน BIOS หรือว่าไปตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยากนะ แล้วก็ขอแนะนำด้วยว่าถ้าจะใช้การ์ดจอใบนี้เนี่ยต้องมีที่ค้ำการ์ดจอด้วย เพราะว่าตัวการ์ดจอเขาเนี่ยหนักเกือบ 2.5 กิโลกันเลยทีเดียว ใครที่เป็นแฟนเกม Doom แล้วได้การ์ดจอใบนี้ไปใช้นะ มีกรี๊ดแตกแน่นอน ถ้าชอบเรื่องคอมอย่าลืมกดติดตามคอมครับ